ทำไมเผาอ้อยแทนการใช้รถตัดอ้อยจึงผิดกฎหมาย เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ยังใช้การเผาอ้อยแทนการใช้รถตัดอ้อย บางอาจจะยังไม่รู้ว่าการเผาอ้อยก่ออันตรายต่อสภาพแวดล้อมในบริเวณใกล้เคียง และยังส่งผลกระทบต่อการเกิดสภาวะโลกร้อน และยังผิดกฎหมายอีกด้วยวันนี้แอดมินจึงนำสาระความรู้เกี่ยวกับการเผาอ้อยมาฝากกันค่ะ ในปัจจุบันบางพื้นที่ยังใช้การเผาอ้อยแทนการใช้รถตัดอ้อยอยู่ ซึ่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยในบางพื้นที่อาจจะยังไม่รู้ถึงโทษที่มาจากการเผาอ้อย จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย อันตรายที่มาจากการเผาอ้อยแทนการใช้รถตัดอ้อย หนึ่ง ฝุ่นละอองในการเผาไหม้ทุกชนิดเกิดฝุ่นละอองทั้งสิ้น ซึ่งฝุ่นละอองมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ผิวหนังดวงตาอาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง สอง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนว่าการเผาไหม้ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่งผลกระทบทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนอย่างที่ทุกคนทราบ สาม สารฟอร์มาลดีไฮด์สารตัวนี้ก่อให้เกิดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ ในระยะยาวอาจก่อให้เกิดโรคถุงลมโป่งพอง สี่ สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์สารประเภทนี้ทำให้หัวใจเต้นเร็ว แน่นหน้าอกอาจก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต ห้า สารคาร์บอนมอนอกไซด์สารตัวนี้มีผลต่อออกซิเจนในร่างกาย ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะอาเจียน เผาอ้อยแทนการใช้รถตัดอ้อยผิดกฎหมายจริงหรอ การเผาอ้อยเป็นการทำผิดมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสี่แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การกระทำใดๆอันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่นแสงรังสีความร้อนสิ่งมีพิษความสั่นสะเทือนฝุ่นละอองเขม่าเถ้าหรือกรณีอื่นใดจนเป็นเหตุให้บั่นทอนหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรัฐบาลจึงแนะนำให้หันมาใช้รถตัดอ้อยแทนการเผา ห้ามให้เผาอ้อยแล้วควรใช้อะไรในการตัดอ้อยแทน ปัจจุบันมีเทคโนโลยีมาช่วยภาคเกษตรอย่างมากมาย รวมไปถึงในการตัดอ้อยก็มีเครื่องจักรเช่นรถตัดอ้อยรถคีบอ้อยเข้ามามีส่วนร่วมในการเก็บเกี่ยวอ้อย ซึ่งการใช้รถตัดอ้อยมีข้อดีมากมาย เพราะนอกจากจะไม่ก่อให้เกิดก๊าซเสียต่างๆแล้วยังช่วยย่นระยะการทำงานลงอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสาระความรู้ที่แอดมินนำเอามาฝากในวันนี้ น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหาความรู้ในการเก็บเกี่ยวอ้อย หรือเป็นความรู้ใหม่สำหรับผู้ที่ไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าหากคุณเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่อยากเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวจากการเผามาใช้รถตัดอ้อยแทนไทยเอเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถตัดอ้อยราคาโรงงาน อีกทั้งยังจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตรอื่นๆ เช่นรถคีบอ้อยรถคีบอเนกประสงค์ หรือหากต้องการคำปรึกษาเรามีทีมงานที่มีความรู้และประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปีคอยให้คำแนะนำ